อื้อหือ
เส้นรอบสะบัก ปีกสะบัก ก็นวดได้
อื้อหือ
นี่โดนรอบปีกไปเลย นี่โดน
กึกกึกกึกเนี่ยฮะ
กินส้นไปเลย
อื้อหือ
นี่เท้ากับหัวอยู่ใกล้กัน
อืม อ๋อ อ่า เข้าเนื้อ อื้อหือ
ไม่เจ็บหรอก
ไม่ ไม่เจ็บครับ แต่เข้าเข้าเส้น
ร้องเฉยๆใช่ไหม <laughs> ไม่เจ็บหรอกแค่ร้องเฉยๆ
เข้าเส้น อ้า อืม แล้วเดี๋ยวแม่ก็จะนวดหัวให้ผมด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
<laughs> นวดหัวโดยฝ่าเท้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BoSabye นะคะ และคลิปนี้เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะคะ สำหรับการสาธิตวิธีการนวดเหยียบน้ำมันโดยคุณแม่ของโบเองนะคะ ก็เป็นน้ำมันอุ่นๆ นำมาทาที่ กล้ามเนื้อแล้วก็ทำการเหยียบนะคะ ก็จะได้ความรู้สึกสบายเพลิดเพลินด้วยน้ำมันอุ่นๆ แล้วก็กล้ามเนื้อก็จะคลายตัวได้ดีนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เคยรับชมนะคะ โบก็ทำมาหลายตอนหลาย อี พี แล้วนะคะ ก็สามารถไปย้อนดูได้ตั้งแต่ อี พี แรกเลยนะคะ ก็จะเริ่มนวดตั้งแต่ที่บริเวณขาด้านหลังท่านอนตะแคงนะคะ ในส่วนของ อี พี นี้นะคะ ก็จะเป็นการนวดบริเวณแผ่นหลัง ก็ขอให้รับชมกันด้วยความเพลิดเพลินนะคะ และถ้าชื่นชอบ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้โบแล้วก็คุณแม่นะคะ ด้วยการช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เวลาที่มีคลิปใหม่ๆออกมาเนี่ย จะได้เข้ามารับชมกันได้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อได้เลยค่ะ เป็นไงอุ่นไหมน้ำมัน อันหน้าหมดรูได้นะพี่เบิ้ล
อืม
เอาว่า เอาหน้าลงรูไหม อ่ะต้องขยับก่อน
ไม่
เอาหมอนออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโบเอาหมอนให้
ลงนะฮะ
อุ้ย <laughs> เอาหมอนเปล่าเอานี่หมอนค่ะ
อ๋อต้องอย่างนี้
ได้ไหม
ขยับไปดี
พอดียังเอาขยับให้พอดีค่ะ
อันนี้นะ
บอกแล้วว่ายาวจริงๆตัว
<laughs> สันหลังยาวใช่ไหม ให้คนดูเพื่อนๆดูหลายๆมุม
พุงพุงผมออกผมออกไหม พุงออกไหม
นี่จะมาห่วงพุง
<laughs> นอนคว่ำมันจะเห็นได้ยังไง
พุงจะแบะไงเนี่ยแบะลงเนี่ย
ใช่แต่ออกข้าง
อืมยังรออยู่ อืม
อือหือ ผมไม่เลาะเส้นเลย
สะใจไหม
อืม อือหือ
เส้นรอบสะบัก ปีกสะบัก ก็นวดได้
อื้อหือ
นี่โดนรอบปีกไปเลย นี่โดน
กึกกึกกึกเนี่ยฮะ
กินส้นไปเลย
อือหือ
นี่เท้ากับหัวอยู่ใกล้กัน
เก็บถ่ายรูปให้ผมเลยดิ
อืม
เอาตอนที่แม่นวดนวดตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะหันหันหันหน้าไป ฮัลโหล
อ่ะมาหันมา อ่ะเดี๋ยวให้แม่ตั้งใหม่ อ่ะ
หามุมหล่อให้ผมเลยนะ อืม อ๋อ อ่า เข้าเนื้อ อื้อหือ
ไม่เจ็บหรอก
ไม่ ไม่เจ็บครับ แต่เข้าเข้าเส้น
ร้องเฉยๆใช่ไหม <laughs> ไม่เจ็บหรอกแค่ร้องเฉย
เข้าเส้น อ้าว อืม แล้วเดี๋ยวแม่ก็จะนวดหัวให้ผมด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ๆ <laughs> นวดหัวโดยฝ่าเท้า
นวดหัวอิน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 เดีย
อินเดีย
เอาใช้นิ้วโป้งนิ้วชี้หนีบ นิ้วโป้งนิ้วชี้หนีบ
ผ้าตก
โดนล้วงแล้วนะคะ
โดนล้วงนะ
โดนล้วงละ
ระวัง ระวังขาหายนะครับ ลงตกหลุม
นี่เส้นสลักเพชรเราก็เน้นได้ นี่
อือหือ
เน้นแบบนุ่มนวลด้วยไหมไม่เจ็บเบิ้ลไม่ร้องเนี่ย
อืม อืม
ถ้าเจ็บเบิ้ลร้องแล้ว
ใช่ครับ ไม่เจ็บอ่ะ
คนถือกล้องก็อยากโดนมั่งเลย อืม
อืม เดี๋ยวผมพาขึ้นไปโดน
สบายแก้มก้น
จริงครับ อืม
อะไรมันจะฟินปานนั้น
อืมดี
อืม
อื้อหือ
ถ้าปวด
ชาตินี้นอนตายตาตาหลับแล้ว
ถ้าปวดเอว ถ้าปวดเอวเราก็เน้นเอวไง
นะนี่ใช้ส้นเน้นเอว
เน้นได้แต่สองข้าง ข้างนี้ถีบข้างโน้นดึงมาเนี่ยดึงมา
อืม
ข้างนี้ก็ถีบไปอ่ะส้น
อืม
ส้นดันเส้นข้างนี้ นี่แถวเนี้ยมันจะเมื่อยแล้วก็วน
คนที่ปวดปวดอยู่ผ่านมาดูคลิปนี้นี่ อยากนวดเลยนะเนี่ย
อืมเนี่ย โดนแบบสบาย ผ้าก็ร่วงเลย เป็นไงมั่งคะคุณลูกเขย
ดีครับ
โดนฝ่าเท้าแม่ยายเข้าไป
อืมสบายเลย ชาตินี้นอนใต้ตาหลับ
ห้ามหือหานะต่อไปเนี่ย จะเหยียบให้
<laughs> โอ้ยถ้าเหยียบแล้วสบายขนาดนี้ผมเดี๋ยวผมไปหากิ๊กได้เลย
<laughs> จะได้โดนเหยียบบ่อยๆใช่ไหม
<laughs> โดนเหยียบหนักเลยทีนี้
ตูดจะออก อาจจะเปลี่ยนท่าแล้ว
ไปท่าไหนต่อคะ นอนหงายปะ
นอนหงายไง
นอนหงายเลย สำหรับคลิปนี้นะคะ โบจะขออนุญาตตัดจบเพียงเท่านี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเป็นส่วนของการนวดเหยียบน้ำมันที่บริเวณแขนนะคะ ถ้าสนใจรับชมกันต่อก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้โบและคุณแม่ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ มาดูกันแบบเต็มๆเนาะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแม่แล้วก็พี่เบิ้ลและเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรกนะคะ ก็สามารถย้อนดูได้ตั้งแต่ อี พี แรกๆ อี พี หนึ่ง สอง สาม นะคะ ก็จะได้แบบเพลิดเพลินกันไปนะคะ โบได้ทำเป็น playlist เอาไว้แล้วนะคะ ไปย้อนดูกันได้เลยนะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ